เมนูเส้นนะคะวันนี้สุกี้แห้งค่ะเริ่มจาก ทุบกระเทียมสับ ทุบ ทุบ ทุบกระเทียม แล้วก็สับ ทำสุกี้แห้งนะวันนี้ไม่ได้สุกี้น้ำ แต่ว่า เอาวันนี้เป็นหมู สามชั้นสไลด์นะแม่ ล้างน้ำเกลือเรียบร้อย
มีหมูมีไก่นะ
แล้วก็อกไก่แล้วก็มีกุ้ง จากวันนั้นแหละ เหลือใส่ให้หมด ล้างน้ำเกลือใช่ไหม แล้วก็หมักไม่ได้หมักเนาะใส่หน่อยนึงเพิ่มรสชาติก็ใส่ซอสหอยไปนิดนึงก็เหมือนเพิ่มรสชาติให้เนื้อสัตว์นะ ให้หมูสามชั้น แล้วก็ อันนี้ซอสฝาเขียว ขาดไม่ได้เลยอ่ะมันอร่อยนะเนี้ยรสชาติจะกลมกล่อม ไม่เข้าหรอกแต่ว่าใช้จริง
คือสปอนเซอร์ไม่เข้าไง
ใช้ทุกงานเออไม่เข้าไม่ได้ <laughs> สปอนเซอร์ไม่เข้าแต่ว่าใช้จริงอร่อยจริง ใส่พริกไทย ลงไป นี่
แม่ยำเหรอ
อะไรนะ
ยำอ่ะ
ไม่หยำอ่ะแค่นั้นแหละ
ฮะ
แค่นั้นแหละ
เอาวางไว้แค่นี้นะ
เออนี่อย่างงี้เพราะว่ามันมีรสชาติอยู่แล้วเดี๋ยวก็ไปคลุกๆกัน แม่ทำ ชามเดียว
คือทำนิดหน่อยไม่ได้ทำหมด
ทำทีละชาม ไม่ได้ทำหมดเออนี่มืออาชีพ ปึ๊บปึ๊บ นี่นะ เจียวกระเทียม ทำทีละจานอ่ะนะ เจียวกระเทียมก่อน
ไม่ใส่หมดอ่ะ
แล้วจานที่เหลือล่ะ
อ๋อ
เจียวกระเทียมให้เหลืองเหลืองเหลือง แล้วก็เอากระเทียมไว้ข้างๆก่อน
อันนี้คือเหลือของแม่แล้ว
ก็มันยังไม่เหลืองหรอกเดี๋ยวมันก็คลุกอีกทีนึงไง กันมันไหม้ ตากล้องไม่ต้องกินเยอะ
อ้าวอันนี้
อันเนี้ย
ชามแม่ไม่ใช่เหรอ
ชามตากล้องนั่นแหละ
อ้าวแล้วใครจะเป็นคนชิมอ่ะ
เออเออก็ได้เดี๋ยวเราให้เยอะๆหน่อย
ไม่แค่นั้นแหละพอแล้วเปลือง
ปกติทำแต่สุกี้น้ำไงลองมาทำสุกี้แห้งมั่งเพราะว่ามันเข้มข้น
ไม่ใส่ไข่อะ
รอแป๊บมันยังน้ำมันยังไม่รีดเลยรอรีดน้ำมันก่อน จากนั้น หนึ่งไข่ ปึ๊บ เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บทำไข่ให้เป็นแผ่นๆหน่อย
โอ้แม่
มืออาชีพเขาทำกัน
มันไม่มีคนทำหรอก
เอ๋อนี่อย่างนี้ไง เห็นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ให้ไข่มันเป็นแบบว่า อย่างนี้ ไม่ได้ใช้เตาถ่านนะจ๊ะ แต่ใช้เตาอันนี้ก็อร่อยแล้วล่ะความสามารถ หลังจากนั้น ใส่ วุ้นเส้น ถ้ามันไม่ฉ่ำใช่ไหม ถ้ามันไม่ฉ่ำก็ถึงขั้นตอนใส่อะไรต่อ
ผักเฮ้ยอย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่
ทำไม
ใส่ผักไว้ก่อน
ใส่ผักก่อนนะ ใส่อะไรก็ได้มันก็คลุกกัน แม่กินผักเยอะใส่ผัก ดูดีไหม ปึ๊บปึ๊บ
โอ้แม่
เออแม่กินเยอะเดี๋ยวมันก็หดเองแหละ อืม
เริ่มเริ่มไหม้อะ
อ้าวมันก็ต้องมีความติดกระทะหน่อย ใส่
ใส่ไปเลยเหรอ
ใส่เลย
ไม่ตวงด้วย
ไม่ตามความชอบฉ่ำ ฉ่ำแค่ไหนใส่แค่นั้นนี่
ตรงนี้ไม่มีสูตรไม่มีการตวง
ไม่มีการตวง
แต่เขียนว่าสูตรทำอาหารนะ
ก็ เราก็กะของเราเนาะแค่นี้ใส่แค่นี้มันก็อร่อยอย่างเงี้ย ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็รู้เองแหละ เออ
เครียดเลยคนเพิ่งทำกับข้าว
ใช่ ใส่นิดนึงอ่ะนะว่า แต่ว่าที่สำคัญนะ ที่ถ้าจะใส่อย่างนี้ได้ก่อนอ่ะก็ต้องรู้ว่ารสชาติของสิ่งสิ่งนั้นอ่ะ มันประมาณไหนใส่แค่ไหนไงมันก็จะได้กะถูก ถ้ามันยังไม่ฉ่ำพอ
โอ้โหค่อยใส่ด้านนอกก็ได้
แม่ชอบฉ่ำๆนี่แหละ ที่มาของความ อวบอ้วน น่ากินไหมจ๊ะ น่ากินไหมจ๊ะเห็นไหม ความอวบไม่ได้มากันง่ายๆนะจ๊ะ มันต้องอาศัยนี่
ใส่ทรัพยากรเหรอ
ใช่มันต้องใส่ทรัพยากรหน่อยนึงแค่นี้ก็เด็ดละ
ได้แล้วเหรอ
หลังจากนั้นปิดแก๊ส มาลองชิมกันดู โอ้ย
ไม่ใส่น้ำจิ้มเหรอ
อะไรนะ
ไม่ราดอีกรอบเหรอ่ะ
ได้แล้วล่ะ ทำยังไงดีเนาะนี่นะ อืม
อย่างนี้คืออะไร
อร่อย วิอร่อยจริงๆนะเนี่ยลองไปทำกันดูนะ
คือแม่ใส่ซอสสุกี้ไปขนาดนั้นอ่ะไม่อร่อยก็ควรพิจารณาแล้วล่ะ
อ้าวว่ามันเด็ดเนาะ
ร่วงไหม
อืม
ร่วงไหม
ไม่
อ้าวเด็ดแล้วไม่ร่วงอ่ะ
ไม่ร่วงเด็ดคามือ เอาอีกทีนะ อืม
อ้าว
ไม่อยู่ละเอาไม่อยู่ละอร่อยมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะพอค่ะ
สนับสนุนอ่ะ
ถ้าใครขัดใจอุปกรณ์ก็สนับสนุนมาได้นะคะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำค่ะตากล้องบังคับค่ะ โอเค พอค่ะ